สวัสดีครับทุกท่านวันนี้มาพบกับเรื่องราวตอนต่อ ของเด็กชายแมงกีนูนด้วยกันครับ แมงกีนูนวัยเด็กหลังฤดูเก็บเกี่ยว พาวัวออกทุ่งหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวผ่านไป ไร่ข้าวโพดที่เคยเต็มไปด้วยต้นสูงใหญ่ ก็เหลือเพียงตอซังแห้งๆ แมงกีนูนใช้เวลาช่วงเช้าพาวัวออกไปเล็มหญ้าตามทุ่งท้องไร่ แสงแดดยามเช้าทอดยาวไปทั่วผืนดิน อากาศสดชื่นแมงกีนูนเดินนำวัวไปยังทุ่งกว้าง ปล่อยให้มันกินหญ้าอย่างอิสระขณะที่ตัวเองก็นั่งพิงต้นไม้ใหญ่ ฟังเสียงนกและลมพัดผ่านทุ่งไร่ บางวันเขาจะปีนขึ้นต้นไม้สูงเพื่อมองดูวิวรอบๆหมู่บ้าน ท้องฟ้ากว้างสุดลูกหูลูกตาและภูเขาที่โอบล้อมหมู่บ้านทำให้เขารู้สึกสงบและมีความสุข ผจญภัยในคลองน้ำ ในบางวันแมงกีนูนกับเพื่อนๆจะพากันไปที่คลองน้ำใกล้หมู่บ้าน คลองสายนี้ถูกปกคลุมด้วยต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นและเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิต พวกเขาช่วยกันหากุ้งโดยใช้มือล้วงตามซอกหิน หรือบางครั้งก็ใช้สวิงช้อนกุ้งที่ว่ายอยู่ตามกอหญ้าในน้ำ เมื่อจับได้ก็จะเก็บใส่ข้องไม้ไผ่ที่เตรียมมา หลังจากเหนื่อยจากการหากุ้งพวกเขาก็พากันกระโดดลงน้ำ เล่นสนุกและแกล้งกันด้วยเสียงหัวเราะดังลั่นไปทั่วลำคลอง มื้อค่ำแห่งความสุข เมื่อกลับถึงบ้านแมงกีนูนช่วยแม่เตรียมอาหาร มีกุ้งที่จับมาได้ถูกนำไปย่างไฟจนหอมฉุย กินกับน้ำพริกและข้าวร้อน ฮ่าฮ่าขณะนั่งล้อมวงกินข้าวพ่อมักจะเล่าเรื่องราวเก่าๆให้ฟัง แมงกีนูนนั่งฟังด้วยความสนใจเพราะทุกคำพูดของพ่อมักมีข้อคิดสอนใจเสมอ คืนที่เต็มไปด้วยดวงดาว หลังจากกินข้าวเสร็จแมงกีนูนออกมานั่งที่หน้าบ้าน แหงนมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว เขาคิดถึงอนาคตคิดถึงสิ่งที่อยากทำและรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่เขามี ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวไร่นา หรือแม้แต่วันเวลาที่เขาได้เติบโตท่ามกลางธรรมชาติ คืนนี้ลมพัดเย็นสบายและแมงกีนูนก็หลับไปพร้อมกับรอยยิ้ม และความสุขของวัยเด็กที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมไปด้วยคุณค่า วันใหม่ในทุ่งท้องไร่ เช้าตรู่แมงกีนูนตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงไก่ขันเขารีบจัดเตรียมอาหารให้วัว ก่อนจะจูงมันออกไปเลี้ยงที่ทุ่งกว้าง บางวันเขาก็พาวัวไปเล็มหญ้าริมลำคลองที่มีต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านให้ร่มเงา เสียงน้ำไหลเย็นชื่นใจเขาชอบมานั่งแช่เท้าในน้ำ มองดูฝูงปลาตัวเล็กว่ายผ่านไป และในบางวันเมื่ออากาศร้อนอบอ้าวแมงกีนูนกับเพื่อนๆก็จะลงไปหากุ้งในคลอง พวกเขาใช้มือล้วงตามรูดินข้างตลิ่งบางครั้งก็จับได้กุ้งตัวใหญ่ บางครั้งก็เจอปูนาเดินหนีลงน้ำ พวกเด็กๆหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน ท่ามกลางเสียงลมพัดยอดไม้ไหวเบา ฮ่าฮ่าช่วงเวลาแบบนี้ทำให้แมงกีนูนรู้สึกว่าแม้ชีวิตในชนบทจะเรียบง่าย แต่ก็มีความสุขที่หาไม่ได้จากที่ไหน บทเรียนจากคลองน้ำ ในเย็นวันหนึ่ง หลังจากหากุ้งเสร็จแมงกีนูนเดินกลับบ้านพร้อมพ่อ พ่อหยุดยืนริมคลองแล้วพูดขึ้นว่า เจ้ารู้ไหมน้ำในคลองนี้ถึงมันจะไหลไปเรื่อยๆ แต่สุดท้ายมันก็จะกลับมาเติมเต็มที่นี่ใหม่ เหมือนชีวิตคนเรา เมื่อเราให้สิ่งดีๆออกไปวันหนึ่งมันก็จะกลับมาหาเรา แมงกีนูนพยักหน้าเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าการทำความดีไม่ใช่แค่เพื่อตัวเอง แต่ยังเป็นสิ่งที่จะหล่อเลี้ยงหัวใจของคนรอบข้างด้วย เขายิ้มให้พ่อแล้วก้าวเดินต่อไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นและอบอุ่น เสียงขลุ่ยยามค่ำคืน หลังจากเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันแมงกีนูนมักจะนั่งพักผ่อนบนแคร่หน้าบ้าน ลมเย็นพัดโชยมากระทบผิวกายเขาหยิบขลุ่ยไม้อันเก่าของพ่อขึ้นมาเป่าเสียงขลุ่ยแว่วหวานลอยไปในสายลม ดวงจันทร์ลอยเด่นกลางฟ้าส่องแสงอ่อนโยนให้ท้องทุ่งเงียบสงบ พ่อเดินออกมานั่งข้างๆพร้อมรอยยิ้ม เสียงขลุ่ยของเจ้าฟังแล้วสบายใจดีนะ พ่อพูดพร้อมลูบศีรษะลูกชายเบา ฮ่าฮ่า พ่อเสียงขลุ่ยนี้เหมือนเสียงของทุ่งนาเลยนะ แมงกีนูนพูดขึ้นขณะทอดสายตาไปยังท้องทุ่งกว้าง พ่อพยักหน้าแล้วตอบ ใช่แล้วลูกเสียงดนตรีก็เหมือนชีวิต ถ้าเราใส่ใจและใช้หัวใจเล่นมันก็จะไพเราะเหมือนธรรมชาติรอบตัวเรา แมงกีนูนยิ้มก่อนจะเป่าขลุ่ยต่อไปเสียงของมันก้องกังวานไปทั่วท้องไร่เป็นเสียงที่บอกว่า แม้ความยากลำบากจะมีอยู่แต่หัวใจของเขายังคงเปี่ยมไปด้วยความสุขที่เรียบง่าย พายุฤดูฝนและความเข้มแข็ง วันหนึ่งในช่วงบ่ายฟ้าครึ้มลงอย่างรวดเร็วลมแรงพัดยอดข้าวโพดเอ็นไหว เสียงฟ้าร้องดังสนั่นบรรยากาศเย็นเยือกก่อนพายุจะมา แมงกีนูนรีบวิ่งไปช่วยพ่อกับแม่เก็บข้าวโพดที่เพิ่งเกี่ยวขึ้นกระท่อมเก็บผลผลิต ลมหอบฝุ่นและใบไม้ปลิวว่อนฝนเริ่มตกหนักลงมาทุกคนเร่งมือช่วยกันอย่างไม่หยุดหย่อน หลังจากทุกอย่างเรียบร้อยแมงกีนูนยืนมองสายฝนที่ตกกระทบพื้นดิน เขาหายใจลึกๆแล้วพูดกับตัวเอง พายุแค่ผ่านไปสุดท้ายฝนก็หยุดตกเหมือนปัญหาที่เข้ามาแล้วก็จะผ่านไป พ่อยิ้มให้ลูกชายก่อนจะพูด ลูกเข้าใจถูกแล้วชีวิตคนเราไม่ต่างจากท้องไร่ฝนตกลมพัดพายุมากระหน่ำ แต่ถ้าเรายืนหยัดและดูแลทุกอย่างให้ดีสุดท้าย เราก็จะผ่านมันไปได้ คำพูดของพ่อทำให้แมงกีนูนจดจำไปตลอดชีวิต รุ้งแห่งความหวัง หลังจากพายุผ่านไปท้องฟ้าค่อยๆเปิดออกแสงแดดส่องกระทบหยดน้ำบนใบข้าวโพดเป็นประกาย แมงกีนูนเงยหน้ามองเห็นรุ้งกินน้ำทอดยาวข้ามท้องฟ้า สวยจังเลยพ่อ เขาร้องออกมาด้วยความตื่นเต้น พ่อยิ้มก่อนพูด รุ้งเกิดจากฝนและแสงแดด ถ้าไม่มีฝนก็ไม่มีรุ้งเหมือนกับชีวิตของเราต้องผ่านความลำบากก่อน ถึงจะพบกับความสุขที่งดงาม แมงกีนูนยืนมองรุ้งกินน้ำด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง เขารู้แล้วว่าไม่ว่าชีวิตจะยากลำบากแค่ไหน เขาก็จะไม่ยอมแพ้เพราะหลังจากพายุผ่านไปย่อมมีรุ้งที่สวยงามรออยู่เสมอ นี่คือชีวิตของเด็กชายตัวน้อยๆที่เกิดมาพ่อแม่ไม่ได้ร่ำรวยแต่มีความสุขในสิ่งที่ครอบครัวเขามี ขอบคุณทุกการรับฟังและการรับชมเรื่องนี้เขียนขึ้นจากเรื่องจริงในชีวิตวัยเด็ก สร้างและเรียบเรียงโดยแมงกีนูน ชาแนล ตอนวัยเด็ก หลังฤดูเก็บเกี่ยวแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ